สวัสดีครับพบกับผมพร้อมบวกนะครับ วันนี้อยู่ในช่วงแนะนำหุ้นนะครับ โดยวันนี้เราจะมาแนะนำหุ้น ที่มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับในช่วงนี้ วันนี้เรามาอยู่ใน Trading View นะครับ ก็เริ่มที่เซตกันก่อนนะครับ เซตตอนนี้ก็ หนึ่งเขียวแล้วนะครับ ปิดบวกนะครับที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า นะครับ วันนี้ผมเอาหุ้น ห้า ตัวนะครับ มานำเสนอมาแนะนำนะครับ โดยหุ้นตัวแรกนะครับ เป็นหุ้น ซี พี โอ นะครับ อ่า ซี พี โอ นะครับ ราคาล่าสุด ห้าสิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ตอนนี้ก็เส้น อี เอ็ม เอ นะครับ ก็ตัดกันแล้วนะครับ โดยมีแนวรับแรกอยู่ที่ ห้าสิบแปด บาทนะครับ มีแนวต้านแรกอยู่ที่ หกสิบ บาทห้าสิบ สตางค์นะครับ สำหรับ ซี พี โอ หุ้นตัวต่อมานะครับ เป็นหุ้น ซี อาร์ ซี นะครับ ซี อาร์ ซี ก็เส้น อี เอ็ม เอ ตัดกันแล้วนะครับ ราคาล่าสุดนะครับ อยู่ที่ สามสิบสาม บาทห้าสิบ สตางค์นะครับ มีแนวรับแรกอยู่ที่ สามสิบสอง บาทนะครับ และมีแนวต้านแรกอยู่ที่ สามสิบห้า บาทห้าสิบ สตางค์นะครับ สำหรับหุ้น ซี อาร์ ซี หุ้นตัวต่อมานะครับ เป็นหุ้น เจ มาร์ท นะครับ เจ มาร์ท นี่ก็ขึ้นไปสูงแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทห้าสิบ สตางค์นะครับ มีแนวรับแรกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ มีแนวต้านแรกอยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับ สำหรับ เจ มาร์ท หุ้นตัวต่อมาเป็นหุ้น K-Bank นะครับ K-Bank นี่ก็ สามเขียวแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทห้าสิบ สตางค์นะครับ มีแนวรับแรกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทห้าสิบ สตางค์นะครับ และมีแนวต้านแรกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทห้าสิบ สตางค์นะครับ สำหรับ K-Bank และหุ้นตัวสุดท้ายนะครับ เป็นหุ้น ที ยู นะครับ อ่า ที ยู นี่ สามเขียวแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ จาก สิบเก้า บาทสามสิบ สตางค์นะครับ ขึ้นมาถึง ยี่สิบ บาทสี่สิบ สตางค์แล้วนะครับ มีแนวรับแรกอยู่ที่ สิบเก้า บาทสามสิบ สตางค์นะครับ มีแนวต้านแรกอยู่ที่ ยี่สิบ บาทแปดสิบ สตางค์นะครับ สำหรับ ที ยู ครับสำหรับวันนี้ก็ มีหุ้นมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครชอบตัวไหนก็ อย่าลืมศึกษาพื้นฐานให้ดีก่อนนะครับก่อนลงทุนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ